เย้ซ้ำนี่แล้ว
สี่
ไอ้หนึ่งหนึ่งเอาไป
กำไร
นี่กับไล่สามตัว
รอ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  อาจารย์กรกำลังไล่สดอยู่เนี่ย
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
นะโอเค
งวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพุทธศักราช
เฮ้ยเร็ว
ห้าร้อยหกสิบหก
สองสอง
เลขที่ออก
หลักร้อยเด้อ
สองหกศูนย์
สี่
สี่ห้าสาม
ตั้ง เฮ้ย
สองหกศูนย์
นี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
กูดึง
ฟังอีกครั้งนะคะ
มันไม่เจ็ดหาสามมันสี่หาสามปะ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบเอ็ด
ห้าสามมีบ่
เฮ้ยบุสีเหลือเลยครับ
กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกสองหกศูนย์สี่ห้าสามโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสามรางวัล
โอ้ยเข่าใบฟ้าพี่น้อง
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลขสองหก สี่ห้าสามสองหกศูนย์สี่ห้าสองและสองหกศูนย์สี่ห้าสี่
ห้าสาม อุ้ยมันคือว่าเป็นสดสุดนั่นเนาะ กูได้ได้พี่น้องพี่น้องเอามึงจะเจอมึงจะเจอ
สองหกศูนย์สี่
เย้ซ้ำนี่แล้ว
สี่
ไอ้หนึ่งหนึ่งเอาไว้กินให้หมดเดี๋ยวจะไว้หาสาม
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าและรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านแทนรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
มันคือบอกสองหาวะ หานักหาสองไง โอ้ยเต็มเต็มอีกแล้วพี่น้อง มันคือบอก ลักลอยมันเป็นซีมั้ง อ่าขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยใครได้บ้างใครได้บ้างโอ้โยโยโย
คุณผู้ชมรับชมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใครได้บ้างใครได้บ้างได้ใครได้บ้างพี่น้อง
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมที่ถูกรางวัลแล้วก็ตรวจไปพร้อมๆกับหน้าจอไทยรัฐก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนผู้ชมที่ยังไม่ได้ตรวจรางวัลก็สามารถตรวจรางวัลของท่านได้ในทุกช่องทางของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
โอ้ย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  เตี๋ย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  เขาจะฝากไปเบิ้งไล่ได้ไหมปิดเครื่อง โอ้ยตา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 ย
และในช่วงนี้ขออนุญาตทบทวน
ไม่มือสั่นพี่น้องผู้ใดใดเนี่ย
สักหน่อยนะครับสำหรับรางวัลที่สองนะครับซึ่งออกด้วยกัน
โอ้ยเป็นหนักสองหาแต่ว่า สื่อตัวซ้ำกันเท่านักลอตเตอรี่
เอ้า บัตรเจ้าจดคือว่าไม่แต่อันนี้วะเขาไม่ได้เบิ่งอันนี้แหม
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่งได้แก่เก้าห้าเก้า
นักเหรียญลักสอง แต่ว่าอันนี้ซื้อไว้ในระบบไว้แล้ว
สี่หนึ่ง
ตัวทอกันหมดออกตัวใดมากกับว่า
เออ
อันนี้เอาไว้
รางวัลที่สองครั้งที่สองได้แก่หนึ่ง
ใครได้บ้างพี่น้อง
สี่ศูนย์สองห้า หนึ่งเก้าสี่ศูนย์สองห้ารางวัลที่สองครั้งที่สามได้แก่สองห้าศูนย์ห้าสามห้า
ดีใจจัง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ้งห้อง
อืม
สองห้าศูนย์ห้าสามห้า
ก่อน โอ้พี่น้องเอ้ยเต็มเต็มอีกแล้ว
รางวัลที่สองครั้งที่สี่ หนึ่งสองแปดเก้าเก้าสี่หนึ่งสองแปดเก้าเก้าสี่
สี่ห้า สี่อันนี้ก็
และรางวัลที่สองครั้ง
ห้าสามนี่แหละ
มันก็เป็นเจ็ดหาสามว่ะ
ที่ห้าได้แก่ หกสองสามสอง
เอาซ้ำนี่ก็เอาละแหละ
สองสามสองเก้าหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ตัววิ่งไหม
ส่วนรางวัลที่หนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขหน้าสามตัวขึ้นหน้าจอ
วิ่งผิดตัว ใครได้มั่งเนาะ
จะได้ไปออกมาสั่นให้
สำหรับรางวัลเลขหน้าสามตัว
เอาหนึ่งหนึ่งมากินให้หมดได้เจ็บไว้หาสามพี่น้อง
หนึ่งหนึ่ง ผู้ใดถือหนึ่งหนึ่งมากินแล้วเพิ่งเนี่ย
ใครได้บ้างใครได้บ้างเนาะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถือเรียกหนึ่งหนึ่ง
จีบ้าถูกเลขใครได้มั่งเนาะจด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 
แต่สองสองหกไปออกข้างหน้าไม่เอา
ศูนย์หนึ่งนะครับ
นี่สองหกเอาบ่ไปยังมีเลขของเฮาอยู่ถูกงวดเดี๋ยวมันได้หมดละโอ้ยไม่มือสั่น
ส่วนรางวัลเลขท้าย หนึ่ง
นี่อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้ย
สองหกศูนย์สี่
โอ้ย ลอตเตอรี่บ่ได้รุ่น
เฮ้ยขาดตัวรางวัล
สี่
บ่ได้ตรวจแล้วเอาซ้ำนี่กูก็พอแล้วล่ะ
เคียงรางวัลที่หนึ่งได้แก่
ร้อยเดี๋ยวพัน
สองหกศูนย์
ซื้อไปหาร้อยทอกันทุกตัวหาร้อย
สี่ห้าสี่นั่นเอง
หาหมื่น
เออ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 
ซื้อมาตรฐานไว้ตัวทอกันตัวละห้าร้อยอ้าวพี่น้องผู้ใดใดเนี่ย
นะครับซึ่งท่าน
หนูวิ่งสองค่ะสองไปอยู่ไปอยู่
พยากรณ์เลย
ข้างหน้า
การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับท่านวิชัย
พยากรณ์เลยบักหลายหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจดจดรางวัลไว้บ่ท่านในบางหันดีใจแห้ง
ครับท่านเลขาครับพูดถึงเรื่องของ
คือเบิ่งเลย
เดี๋ยวนะ
โปร่งใสในการออก
เอาประมาณนี้เด้อพี่น้องเลขเล่าห้าน้อยให้หมดแล้วเดี๋ยวไปดีใจก่อน
พอเวลาดีใจ
<laughs> โอ้ยขอเวลาดีใจก่อนเด้อประมาณนี้พี่น้องดีใจ <laughs> วันหน้าเอาไหมใครอยากเข้าห้องแนวทางเด้อเตรียมตัวนะ เสื้อสีแดงแดง ประมาณนี้พี่น้องโชคดีหวัดดีครับ